เคลื่อนไหวใต้เงามืด ซ่อนเร้นให้พ้นสายตาของตำรวจ งานเนียบกริบระดับเซียน สวมรอยเป็นโจรขั้นเทพ ตามฉกของคืนจากมหาโจรตัวพ่อระดับพระกาฬ หลอกล่อทุกคนให้ตายใจแล้วเผ่นให้ไว เพราะทางนี้ มันทางของพี่ชัดๆ ใน Stealer The Treasure Keeper ซีรีส์โจรกรรมลุ้นระทึกทุกเสี้ยววินาที ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ กับสายฉกโชว์ทริคต้มตุ๋นจนคุณต้องอึ้ง เพราะคู่ปรับของแก๊งนี้เขาไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นแก๊งโจรเหมือนกัน ซึ่งภายใต้หน้ากากสุดโหด พร้อมเปิดโหมดคิว และเขาคนนี้ก็คือจูวอน บัณฑิตยืนหนึ่ง เรื่องสายกวนจริงจริงจาก My Sassy Girl
청혼의 꿈을 품고 난 지금.
โดยปีนี้ที่ comeback กลับมาซะจำแทบไม่ได้ สลัดคราบ character ลูกท่านหลานเธอ ฉีกบทบาทที่ซ้ำซากจำเจ ก้าวมาสู่บทแอคชั่นที่ท้าทายอะดรีนาลีนให้สูบฉีดในเส้นเลือดอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่ทิ้งลูกไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ลายเซ็นที่ชัดเกินกว่าใครจะเหมือน นี่ขนาดอยู่ใต้หน้ากากนะ ยังพอนึกหน้าเขาออกเลยว่าจะยียวนหน้าหมันเคี้ยวแค่ไหน ฮวังแดมยอง รับบทโดย จูวอน ตัวตึงจากทีมสกัง กลางวันเป็นแค่ข้าราชการนอนกินเงินเดือนเล่นๆชิวๆ แต่ตกกลางคืนก็สวมหัวกลายเป็น สิบแปด มงกุฎที่ใช้เทคนิคเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงอันแพรวๆในการเข้าไปจารกรรมทรัพย์สินต้องห้ามทุกรูปแบบงานยิ่งยากยิ่งซับซ้อนก็ยิ่งท้าทาย และจากทักษะที่เป็นที่กล่าวขานดังไกลจนเข้าหูของรัฐบาล ในเมื่อต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมกันไปเลยสิจ๊ะ ส่งสารเปิดผนึก หวังที่จะดึงตัวเขา ผู้ที่เชี่ยวชาญในการปล้นทุกรูปแบบมาร่วมมือกับทีมคามา ซึ่งเป็นทีมกู้คืนทรัพย์สินทางวัฒนธรรม ที่ถูกตั้งเฉพาะกิจมา เพื่อทวงคืนของสำคัญทั้งหมดที่ถูกขโมยไป งานนี้ไม่มีอะไรเหมาะไปกว่า ต้องให้โจรปล้นโจรเท่านั้นถึงจะสมน้ำสมเนื้อ โดยที่ทุกๆการกระทำถูกสอดส่องอยู่ภายใต้สายตาของเวมินอู รับบทโดย อีจูอู ตำรวจสาว passion แรง ไม่กลัวตาย บ้าเต็มขั้น ชีไม่สนวิธีการ สนแต่ผลลัพธ์ต้องดีงามมาก่อน จำเป็นต้องร่วมหัวจมท้าย กลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมสกัง ทวงคืนทรัพย์สินของประเทศ จากโจรนอกกฎหมาย ก็อย่าให้ชีต้องปรี๊ด เพราะตัวแม่สายฉกเขาไม่แคร์ใครอยู่แล้วจ้า และทีมนี้ที่ไม่น่าไว้ใจมากดูไม่ออกเลยว่าจะแทงข้างหลังกันอีกไหมเนี่ยกับทีมคามานำขบวนโจรคนดีภายใต้การรักษากฎของการปล้นครั้งนี้โดยจองแทอินรับบทโดยโจฮันชอนผู้ก่อตั้งทีมคามาเก่าประสบการณ์ที่ได้รับมอบหมายโดยตรงมาจากรัฐบาลบอกตรงๆเลยนะทุกคนจับตาดูลุงไว้ดีๆเล่นกี่เรื่องก็ไม่เสร็จแย่เลวบริสุทธิ์เหนือมนุษย์มนายิ่งบทบาทหลายๆเรื่องในปีหลังๆคือทรงไม่น่าคบหาด้วยอย่างแรง
할 수 있는 일이 되게 많아.
ยิ่งเรื่องนี้เป็นตัวกลางที่พูดซะเต็มปากว่าเป็นคนของรัฐแน่ลุงแอบซุกความลับอะไรไว้ข้างหลังอีกไหมฮะหรือบิ๊กบอสที่แท้จริงจะเป็นลุงเครดิตไม่ค่อยดีแบบนี้ไว้ใจยากฟังหูไว้หูนะคะทุกคน อีกหนึ่งเบาะแสที่ไม่ควรข้ามตัวละครนี้เพราะพ่อใหญ่มาเองกับคิมยังซูรับบทโดยอีด็อกวารุ่นเดอะชื่อคับวงการใครๆก็รู้จักและใครๆก็ต้องยำเกรงผู้ที่คลั่งไคล้วัตถุทางวัฒนธรรมอย่างไร้เงื่อนไขพร้อมทำทุกกลวิธีเพื่อให้ได้มาครอบครองไว้ในอ้อมอก หมดเวลาคุยแบบอ่อนโยนถึงเวลาฮีโร่สายดาร์กถนัดเรื่องลุยไม่คุยให้เปลืองน้ำลายเป้าหมายมีเพียงแค่ตามเช็คบิลโจรนอกกฎหมายที่ใช้เส้นสายในการขโมยของ แท็กทีมสุดยอดแก๊งโจรกรรมดีกรียืนหนึ่งในเกาหลีทวงคืนของลับๆแล้วหายวับเข้ากลีบเมฆใน Stealer The Treasure Keeper สามารถรับชมกันได้แล้วทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลาตีห้าสี่สิบนาที ซับไทยมาไวสุดที่วิวเท่านั้น พร้อมอัปเดตซีรีส์ใหม่ไม่ตกเทรนด์ให้คุณได้ฟินก่อนใครเพื่อนและหากใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง Viu Thailand ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ